อ่าแล้วครับวันนี้ก็มาพบกับผมแล้วนะครับ Wanted Channel นั่นเองนะครับก็มาลงแรงกันเช่นเคยนะครับหลังจากห่างหายกันไปนานพอสมควรเลยนะครับก็มา ลุยครับดิวิชั่นสองนะเพื่อขึ้นดิวิชั่นหนึ่งนะครับของเราก็ เอาไวนะครับของโค้ชโทมัสทูเคิลนะครับก็มาในแผน สี่ สอง หนึ่ง สาม นั่นเองนะครับนูโน่ซานโตสฝั่งซ้ายนะครับคัวดาโดฝั่งขวาโรนัลโดเก้าสิบตันเก้าสิบเก้านะครับหน้าเป้า กลางก็จะเป็นโรดี้เนต้าแล้วก็โทนี่โครสนะครับเป็น base player ทั้งสามตัวเลยนะครับของเขาก็มาในแผน สี่ หนึ่ง สาม สอง นะครับยืนแบบกว้างนะปีกต่ำกว้างนะครับซ้ายโรเบอร์สันขวาเบรนาโดซิลวาตรงกลางเดปอลนะฮะ หน้าบัปเป้ยืนคู่วาลาโฮวิดกลางรับดีแคนไลท์ แล้วเซนเตอร์คู่นะครับมาไทเดลิกยืนคู่รูดิเกอร์นะฮะเหมือนเราเลยนะโอ้โหดอนนารุม่านะผู้รักษาประตู แบ็คขวาเบนจามินปาวา สำรองก็เอ้ยของเขามีบาริออดด้วยนะตัวนี้ก็ตัวตัวโหดเลยนะครับกลางรับนะแล้วก็มีโทนี่โครสเปดี้กิตมันเคซ่านะ เบนเซม่าฟิลโฟเดน ก็จะจะหนักจะเต็มอยู่แล้วครับลง rank นะทุกคนนะแล้วก็ช่วง re-rank เนี่ยช่วง re-rank ใหม่ๆเนี่ยตึงทุกทีมผมบอกเลย ฝีมือทุกทีม ของเขาก็มาในโค้ชเจอร์เก้นคล็อปนะครับสไตล์สวนกลับไวนะฮะ quick counter
Today's match.
ไป ก็ไปดูนะครับว่าทีมไหนจะได้เคลียร์ก่อนเป็น ของเขานะครับได้เคลียร์ก่อนก็เหมือนเดิม ดักตัวนะครับ ดักไม่ได้ลูกนี้ก็ยังไงครับเขามาแล้วครับชิงนะครับ one two เอาแล้วชิงจังหวะหนึ่งแล้วชิงอีกสองจังหวะโอ้โหดีนะเปโดปอโลนะ มาวิ่งชนทำลายจังหวะไว้ได้นะไม่งั้นถ้าเมื่อสักครู่นี้โดนเอ็มบัปเป้ยิงเลยนะครับ เขาเล่น one two นะเนี่ยปึ๊บปึ๊บให้ละไปให้ละไป เอา อ่าผมว่าแล้วเราฟาวนะ โอ้โห ไม่ไหวเลย อะไรกันครับเนี่ย แล้วมาฟาวหน้ากรอบเขตโทษ แบบนี้รอดไหมเนี่ย เอ็มบัปเป้นะครับอยู่ที่บอล เอ็มบัปเป้เล็ง แล้วยังไงครับยิงเองหรือเปล่าแล้วย่องมาลูกนี้ซัดไปลูกนี้โอ้โห โด่งข้ามคานครับมุมนี้ยิงยากอยู่แล้วนะครับหน้ากรอบเขตโทษมันใกล้ไปนะครับ ยิงยากหน่อย มา ของเรานะครับเตะเปิดเกมนะครับดอนนารุม่านะฮะ หาตัวว่างแล้วยกขึ้นมาเลยนะครับ เปโดปอโลนะครับเกมรับอาจจะไม่ค่อยดีนะครับแต่เปิดบอลก็พอใช้ได้นะ ลองเปลี่ยนกับลีเจมบ้างนะครับเบื่อแล้วเปลี่ยนไปเรื่อยๆมาที่เจ้าคันเซโล นูโน่ซานโตส นูโน่ไปไม่ได้ครับฝากที่โรดี้แล้วยกขึ้นมาเลยครับโอ้โหยกลูกนี้โคตรสวยโรดี้ มาแล้วครับ
Que parece
คัวดาโดแล้ว
muy por encima de su edad.
คอนมาลูก นี้ โทนี่โคสเรียบร้อยหนึ่งประตูต่อศูนย์ โอ้โห ครอสสวยๆจาก คัวดาโดนะ แล้ว Orchestrator นะครับ
Una definición
โทนี่โค้ดสไตล์ Orchestrator ถ้า
La asistencia
ในกรอบเขต โทษเนี่ยมีผู้เล่นฝ่ายเราเนี่ยมีไม่ถึงสามคนอ่ะเขาจะวิ่งสอดขึ้นไป
también fue fantástica. Llevaba la velocidad justa para sorprender a la defensa.
ภายในกรอบเขตโทษนะครับ เป็นความรู้นะเผื่อทุกคนยัง ไม่รู้
Puede ser muy auspicioso abrir el marcador, pero ojo,
ออเคสเป็นสายเติม เหมือนกันนะมันไม่ใช่ ว่าเล่นอยู่
que se les van a venir con todo.
แดนกลางอย่างเดียวนะครับ แบบเมื่อสักครู่โทนี่ โค้ดก็วิ่งเติมขึ้นไปจนนั่นน่ะสุดเส้นเลยนะ
No, muy flojo el pase.
วิ่งเข้ากรอบเขต โทษเพื่อลุ้นทำประตูนะครับ
De Paul.
ทั้งๆที่ผมก็ ไม่ได้อยากให้มันเติมหรอก
La tiene lejos de su campo.
เพราะมันเอาไว้ออกบอลนะครับ แฮ่
Una secuencia exquisita de toques veloces.
จังหวะนี้ one two เขาเอ็มบัปเป้เขาเล่น one two เก่งอยู่นะ และยิงลูกนี้
Aprovecha la posibilidad.
เอ้า โอ้ลูดิเกอร์
Sin problema la tajada del arquero.
ลูดิเกอร์ปล่อย แบบ
Increíble cómo llegó a sacarla.
อะไรวะ
Eso era un gol cantado.
แบบอย่างเงี้ยมันไม่น่าปล่อยนะ เอ ไอ มันน่ามันน่าจะช่วยบังคับดักบอลให้หน่อยนะ แบบนี้มันก็ง่ายเกินไป แล้วเป็นลูกเตะมุมนะครับ เดปอยกขึ้นมาลูกนี้มัดไทเดลิกได้โมงแล้วเรียบร้อย อะไรวะ โดนลูกเตะมุมอีกแล้ว โคตรเซ็ง เฮ้ย มี มีใครมีทริคป้องกันลูกเตะมุมไหมครับ <laughs> โดนตลอดหรือไม่ก็ เอ้ย โรนัลโด เอาดี เอาดี มาดิครับ โอ้โห เราเสียง่ายแล้วเขาก็เสียง่ายเหมือนกันนะ โอเค ถือว่ามาตรฐานสูสีอยู่ <laughs> ถือว่าเจ้ากันไปนะครับ ลูกเปิด ลูกเปิดมุมเนี่ยมาแบบเสียประตูลูกเปิดมุมนี่มันแบบเซ็งนะทุกคนนะ โดนแบบง่ายเกินไปอ่ะ
La colocó bárbaro,
เขาเปิดมุมดี ด้วยแหละ
bárbaro, bien lejos del arquero,
แล้วลูกนี้ครับ
como tiene que ser.
โรดี้ฝากที่คัน เซโล
No sé si la quiso poner ahí, eso, quién lo sabe.
มาถึง นูโน่ซานโตสนะฮะ รอรอ
Pero de todas maneras fue un gran gol.
ตัวนะครับ รอตัวไม่มีก็คืนมาที่มาทาเดลิก เดลิกคอร์สข้ามมาที่เปโดปอโลนะครับ หาตัวว่าง มาที่โคดาโด โคดาโดได้บอลนะครับ วันทู แล้วโทนี่โค้ดแทงลูกนี้ยังไม่แม่นนะครับ โอ้แทงบอลระดับโทนี่โค้ดยังมีพลาดนะทุกคนนะ แล้วมาทาเดลิกครับ โหน โหนมาโหม่งลูกนี้สวยงาม โคดาโดได้บอล โคดาโดนะครับ รอ รอเพื่อนนะครับ แล้วโรดี้ โรดี้ยกขึ้นมาเลยครับ ลูกนี้ถึงนูโน่ซานโตส แล้วคอร์สมาลูกนี้โรนัลโด โอ้โห ดอนนารุม่านะ เสียหลักนะ แต่ว่า
Qué gran espectáculo está dando este muchacho.
ยังปัด ป้องกันประตูไว้ได้นะ ปัดบอลออกข้ามคานได้เฉยเลย
Acaba de hacer es formidable.
โคตรเซฟ นูโน่ฮาเลนสันกับอิเนต้า มาที่นูโน่ซานโตส แล้วโยกขึ้นมาลูกนี้โรนัลโดไม่ได้โขกนะครับ แล้วเป็นเกมสวนนะครับ ของคู่แข่ง เอ้า ไม่มีใครเอาบอลเลย อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห แล้ว อื้อหือ
Es lo que pasa cuando no atacás de forma ordenada.
จ่ายโคตรไว ทีมเขานะ แล้วแทงมาที่เดปอ เดปอมาที่วลาโฮวิช วลาโฮวิช ฝากที่เดปอ โอ้ เขาจ่ายบอลดีจังเลย โรเบอร์สันมาที่เดปอ ฝาก เอ้ย ฝากกลางอีกแล้ว เอ้า ยังได้ครับ แบร์นาโดซิบา โอ้โห โอ้โห เลี้ยง เลี้ยงบอลโคตรคล่องอ่ะทุกคน สุด ดูดิ โอ้โห แบร์นาโดร่างนี้มันคล่องจัดเลยนะทุกคนนะ ไม่ธรรมดานะครับแบร์นา โด
Así se van preparando para su segundo córner.
แล้วมา เปิดมุมเองเลยนะฮะแบร์นาโดซิล
Y una ocasión desde la esquina.
วายกขึ้นมาลูกนี้แล้วยังไงโอ้โห
Ahí está el cabezazo.
ยังได้มง
La pelota milagrosamente no ingresa.
อุ้ยเปิดมุมดี เกิน โอ้ยทำไมแรงสูงๆเขาเปิดมุมชัวร์จังเลยนะ แล้วแบร์นาโดซิล
Me parece que después de esta nos vamos a un descanso.
วาครับเปิดมุมอีกรอบหนึ่งนะครับยกมาลูกนี้ เอ้าโห เนี่ย โคตรเซ็งทุกคนแม่ง โอ้ เสียลูกเตะมุมอีกแล้วนะครั้งที่สองแล้วนะ เซ็งจัด แล้วลูกนี้ครับ เอาโรนัล โดว่าไงโอ้โห
Se veía venir,
โดนชนเลยครับโรย
se veía venir. Habían salido con ímpetu.
เอาโหเกือบเข้าฉลับ
No más. Final de los cuarenta y cinco iniciales.
โอ้ยเฉียดเสา ออกไปนะครับ
Se ha terminado el primer tiempo.
โรนัลโด วิ่งไปปั๊มบอล
Ha sido una primera parte emocionante, electrizante, pero esperemos que sea todavía mejor la segunda parte después de este enorme dos a dos.
ถ้าเข้านี่ฮาเลยนะครับ แต่เซ็งจัดเลยทุกคน แม่งโดน ลูกเตะมุมแบบ โอ้ เกมอะ ถ้าเกิดจะ nerf อะ nerf ลูกเตะมุมดีกว่ามันง่ายไปทุกคน <laughs> ใช้แบบโอ้โหเซ็งเซ็งไม่รู้จะเซ็งไงแล้วนะ ไปลุยกันต่อนะฮะ เพลิซิตนะครับ เมสซี่ คีเอซ่า แล้วก็ แม็กอาริเตอร์นะฮะ แม็กอาริเตอร์เป็น box to box นะครับ ฮาแลนด์มา ครบห้าพอดี ของเขาไม่แน่ใจว่าจะเปลี่ยนหรือเปล่าครับ สกอร์เสมอนะครับ สองสอง ลุย ลุยกันต่อนะฮะ
Substitution in progress.
ฮาแลนด์นะครับ ฝากที่โรดี้ โรดี้ฝากที่เมสซี่
Amigos del fútbol, el toque y arranca la segunda parte.
โอ้แทงลูกนี้ไม่ทะลุนะครับเมสซี่ แล้วยังไงครับ
Le faltó un poco de precisión, pero fue buena la intención.
ของเขา quick counter นะครับสวนกลับไว แล้วแทงมา ลูกนี้โรเบอร์สันจะผ่านง่ายๆไม่ยอมหรอก
Hacía falta un pase demasiado preciso para pasar por ahí. Era difícil.
เปโดปอโลนะครับ ฝากมาที่เคียซ่า เมสซี่
Messi.
ลองวางข้ามหัวมาลูกนี้ครับ พอดีเป๊ะที่พิลิซิตนะครับ
Perisic.
หลอกหนึ่งจังหวะ แล้วหลอกสองจังหวะกระชากครับลูกนี้ลอง คอนมาลูกนี้เมสซี่ โอ้โห เรียบร้อย เลียวเนลเมสซี่นะฮะสามประตูต่อสองมันต้องแบบนี้ โอ้โห เราไม่ใช่ว่าจะโดนลูกเตะมุมลูกที่สามเนี่ยโคตรเซ็งเลยนะ <laughs>
Estas son las cosas que engrandecen aún más su figura.
เฮ้ย มาเลยครับ ของเขานะ
Su destreza mental y física
ของเขาเน้นแบบ ปาดเข้ากลางแล้ววันทู
se potencian en las instancias críticas.
นะ แล้วให้นักเตะวิ่งแล้ว
Un gol
จ่ายทะลุช่องไปยิงนะครับ แต่มันก็ไม่ง่ายเกินไปนะ
importantísimo en el arranque del complemento.
มันก็มันก็จะง่ายเกินไป ถ้าให้ทะลุแบบง่ายๆอย่างนั้นนะ
Tremendo cabezazo, se tiró de palomita en el momento exacto.
แมกกาลิ เตอร์ครับแทงมาสวยๆเลยครับ ถึงเคียซ่า
Un gran gol.
เคียซ่าครับ รอเพื่อนเติมมาไขว้ลูกนี้ก็จ่ายยากอีกแทนที่จะ โอ้โห
Entrenador.
นักเตะเรามันก็จ่ายบอลยากเกินไปนะ มาไทเด ลิกเอาหน่อย
Entró con el pie derecho.
วลาโฮวิ ดไม่ว่ามันไม่
Apenas tocó la pelota, chau.
เร็วหรอก
Ya estaba festejando su gol.
เข้าบอลหน่อยโอ้โหปัปเป้
Increíble.
ลูกนี้ปาดมา โอ้โห ถ้าเขายกนะ มีโอกาสลุ้นมากกว่านะครับ แมกกาลิเตอร์ส่งมา
Ponerse en ventaja
โรดี้
para poder serenarse.
โรดี้ฝากที่เพลิซิตโอ้โห
Nos tiene acostumbrados a este tipo de cosas.
ช้า นักเตะวิ่งช้าละ
Cuando el equipo más lo necesita, siempre responde.
อะไรครับ เนี่ยเพิ่งลงมาเองนะ แล้วลูกนี้บาเป้ต่อมาที่โรเบอร์สันเหรือ
Es un jugador temible.
ยังไงครับโรเบิร์ตสันจ่ายมาที่เอ็มบัปเป้ยิงไม่ได้นะ
Puede rematar. ¡Atención! La abre por el sector derecho.
ของเราก็เหนียวแน่นอยู่พอสมควรนะครับเมสซี่
Esta no pudo ser,
หยอดมาลูกนี้ก็
pero es el camino a seguir.
ไม่ได้ครับเปโดปอ โล
Hay que arriesgar un poco más.
ปอโลโดนกระแทกโดนโรเบิร์ตสันโอ้โห
Es el momento. Es el único camino.
กว่าบอลจะตายนะฮะ ได้พักหายใจหายคอกันหน่อยนะ ใจเย็นหน่อยลูกพี่โอ้โหพี่ก็กดดันผมเกินเอ้าแล้วลูกนี้ เสียจังหวะให้เอ็มบัปเป้เลยนะ
Esta es clara.
เสียเหลี่ยมเลยแล้ว
Puede pegarle. La juega profunda.
งี้เขาจะ one two นะ เขาเล่น one one two ตลอดเลยนะทุกคนนะ
Abre el juego por la izquierda.
มาที่เพลิซิตเพลิซิตหาตัว นะครับแทงมาที่ฮาแลนด์
Cortan justo esa pelota. Era una muy buena posibilidad.
แต่ก็
Me parece que se apuró.
ไม่ทัน ลูดิเกอร์นะเก็บบอลไป ได้
Con una pausa podría haber generado un espacio mayor para habilitar al compañero.
แล้วเป็นเกม สวนเอ้ย เอ้า โอ้โหจาน เฉยเสียบอล เฉยแล้วลูกนี้ผมว่าแล้วเขาแทงนะบังคับนักเตะมา
Vuelve a jugarla hacia adentro.
ดักก่อนเลยเขาเล่นแบบ
A esta altura del partido, si quieren llegar al empate van a tener que poner a todos en ataque,
เล่น one two เป็น หลัก เลยนะครับ ทุกจังหวะ เลย one two ทุกจังหวะเลยของเขา
hasta los defensores. Es el momento de arriesgar.
ที่แม็กลิเตอร์จ่ายทะลุช่องเข้ากลางนะฮาแลนด์ โลดี้ แทงมาลูก
La abre al sector izquierdo.
นี้ครับอีวานพิลิสิตพิลิสิตครับโอ้โหเบนจามินปาวาโคตรไว
Buen pase.
หรือว่าพิลิสิตผมช้าวะ
Siguen arriesgando sobre el final, a pesar de estar en ventaja.
<laughs> ลูกนี้ครับปา เป้ one two แน่นอนแล้วลูกนี้ลูกนี้ยังไงแทงหรือเปล่า
Espero que no lo terminen lamentando.
ไม่ได้หรอกใจเย็นไอ้สอง ลูกนี้ฝากปาเป้ฝากแล้วให้แล้วไปนะ ครับ
De Paul.
โอ้โหเนี่ยเขาแทงดีนะแล้วจะยิงเหรอเดปอใจเย็น
Solo. Ya no tiene sentido mantener una estrategia conservadora.
โอ้โห เมสซี่ครับ มาที่อีวาน เพลิซิต
Hay que sumar gente en ataque, poner la pelota en el área como sea y buscar el empate.
เพลิซิตรอเมสซี่ แล้ว ยกข้าม หัวมาลูก นี้อ่า ล้ำหน้านะจ่ายช้าไปเยอะ เลย
Quedó por delante del último hombre. Es fuera de juego.
ล้ำหน้าไปก้าวหนึ่งเต็มๆนะครับ อีวานเพลิซิตนะฮะ เพลิซิตแล้วเอ้าเขาจ่ายพลาดนะท้ายเกมเขาก็มีพลาดให้เราเห็นนะครับ แทงมาลูกนี้ที่เพลิซิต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 ตอกส้นโรดี้ โรดี้โรดี้ยกข้ามฟากมาเคียซ่าตั้งไม่ได้นะครับโอ้โหบอลออกหลังไปแล้ว โคตรตึงทุกคน ถ้าผมไม่โดนลูกเตะมุมเนี่ยผมจะไม่ตึงเลยนะแบบมันโดนง่ายเกินไปนะ แล้วยังไงครับ
No pueden entretenerse atrás a esta
อ่าต้องอย่างนี้สิกรรมการเป่านกหวีดหมดเวลานะครับก็จบไปด้วยสกอร์สามประตูต่อสองนะครับเป็น Wanted Channel เอาชนะไปได้โอ้โหโคตรสะใจ โดนลูกเตะมุมทุกคนแบบ เซ็ง แต่ก็ยังชนะมาได้นะฮะ
La defensa rival.
โอ้โหโคตรตึงว่ะ ดิวิชั่นสองอยู่นะครับยังไม่ขึ้นดิวิชั่นหนึ่งนะของผมนะ ก็เดี๋ยวไปดูนะครับการยืนตำแหน่งของทีมเขานะโอ้โหอันดับ ห้าพัน นะฮะ ดิวิชั่นหนึ่งอันดับ ห้าพัน นะครับอดีตนะครับ ของแท้ของแท้ สี่หนึ่งสามสอง แผนนี้ ยื่นตำแหน่งดีแล้วก็แบบเล่น quick counter แบบโหดอยู่อะทุกคน โหดจนแบบผมกดดันมากๆอะ เขาฝากฝากนักเตะกองหน้าเลยนะจ่ายบอลฝากแล้วก็ให้กองหน้ามันเบิ้ลแล้วก็ one two วิ่งเข้าไปยิง โอเคครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับส่วนผมก็ขอตัวลาไปแล้วครับสวัสดีครับ